อ่ะเพลงช้าวันนี้เสนอบทเพลงคืนนี้เมื่อปีกลายครับ ได้ครับ จ้าจ้าจ้า คนไหนเรียก จ๋า ล่องเรือหารักได้ครับเกือบลืมไปแล้วเมื่อกี้ ลืมไปแล้วเดี๋ยวร้องใหม่ ไม่โกรธนะ งานวัดปีกลายมีแฟนเพียงกายเดินเที่ยว อยู่ เดียวเดียวมีเธอคล้องเกี่ยวก้อยเดิน แต่ปีนี้ มันดูเขินเขินไม่มีผู้เดินเชิญชมเที่ยวงาน ปีนี้ลิเก ดนตรีก็มีคนล้น และภาพยนตร์ มีคนชมอย่างสำราญ เพื่อนสาวๆเขาอารมณ์หวาน ใบหน้าเบิกบานเพราะมีแฟนเกี่ยวแขนจูจี เศร้า เศร้าแต่เราคนเดียว ขาดคู่เดินเที่ยวเดินเที่ยวให้ชมงานนี้ มองเห็น ลิเก ร้องจีบเอาอีกแล้วคู่จูจี ฉันต้องหลับตาปี คิดถึงคืนนี้เมื่อปีกลาย เคยเข้าคลอกันชิงช้า สวรรค์ก็ มี โลก คืนนี้ ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจให้หายไม่มีเพื่อนชายเหมือนที่กลายมารู้ ปิดทอง เคยเข้าคลอกันชิงช้าสวรรค์ก็ มี โอ้ค่ำคืนนี้ ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจให้หายไม่มีเพื่ งชายเหมือนปีกลาย มารวมปิดทอง ขอบคุณครับ คืนนี้เมื่อปีกลายนะ คุณแม่หมวกส้มเนี่ยน่าไปสมัครภาษาใบ้ที่ข่าวอะ ภาษาใบ้ที่คนเขาคุยข่าวอะเพราะว่าพูดเนี่ยทำได้ตลอดเวลาเลย จ้า ไปสมัครไหมคนทำมืออะที่ข่าวอะ ไม่ไม่นะเพราะเมื่อกี้ทำเนียนมากชิงช้าสวรรค์เนี่ยก็มี นะ ไม่ไหวแล้วนะนี่ขนาดไม่ไหวนะ ยังขนาดนี้ สองขวดแล้วเจ้าสองขวดแล้ว หลับสบายอยู่คืนนี้ ฮะ อ๋อหนูร้องจบก็คือโอเคแล้ว โอ้ อะไรสองนิ้วอีกแล้ว เออ เริ่มหนักแล้วนะเริ่มไปแล้ว เริ่มออกฤทธิ์แล้วไงขวดแรกเริ่มออกฤทธิ์แล้ว วันนี้ตั้งใจเดินอันขี่จากมอเตอร์ไซค์จากลาดลีไปกลับโอ้โห ร้อยสามสิบแปดโล ต่อเพลงห่วงรักแล้วก็เรือนแพโอ้ นี่นี่คันนี้คันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาร้อยสามสิบแปดโล มาใกล้ๆเลย เป็นวิถี biker เหลือเกิน เพราะห่วงรัก หลงทางด้วยนะดียังมาทันห่วงรักของของใครของใครก็ห่วงของใครใครก็ต้องห่วง ห่วงใยรักใครถนอม ใครจะชิงของใครใครยอมถึงจนอดออมไม่ยอมขายให้ใคร เดินแพด้วยนะ เดินแพ เรือนแพ สุขจริง อิงกระแส ธารา ริ่งระงมลมพลิ้วมา กล่อมพฤกษา ดังว่า ดนตรี ขอบคุณครับโอ้โห ขับมาร้อยสามสิบแปดโลไม่ตังหล่นร้อยหนึ่ง ไม่ได้เลยเคี่ยวมาก ล่องเรือหารักนะแม่นะ ชอบพี่แอลเหรอนะอยากเจอพี่แอลไหม ไม่อยากนะอ๋อนึกว่าอยากเจอ ให้หนูร้องเลยนะ ล่องเรือมารัก สักคนรวยหรือจนให้ใจรักแน่ จับมื ไหมเจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว ต่อสายตาโอ้ลูบหัวด้วยแม่หนูไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่ จับมือเฉยไม่ต้องลูบหัวแม่ ไม่ต้องลูบหัวไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแม่นะลืมลืมลืมอ่าลืมลืมเออ เอาแล้วมันศักดิ์สิทธิ์ซื้อหวยเองยังไม่ถูกเลย